อาชีพคนทำแมกกาซีนอย่างผมทำให้ผมได้มีโอกาสได้เดินทางไปรอบโลก ได้พบได้เห็นสิ่งต่างๆมากมาย ผมเลือกที่จะดีไซน์ชีวิตตัวเอง เลือกที่จะทำ ลองทำสิ่งใหม่ๆให้กับลีลาของชีวิตลีลาวดี ฮอลิเดย์ทำให้ลีลาการใช้ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความสุข
เลือกใช้รสนิยมบนโลกกว้างกับลีลาวดี ฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ
เพราะโลกใบนี้ไม่ได้กว้างใหญ่ แต่มีอะไรให้คุณค้นหาได้อีกมากมาย พบประสบการณ์แปลกใหม่ในทุกเส้นทาง กับเรา Image คุณ Image Holiday ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วคุณจะรักเรา
ไปแล้วครับพ่อ
โตขึ้นผมจะพาพ่อไปเที่ยวเมืองนอกครับ
เราจะพาพ่อไปเที่ยวประเทศไหนเหรอ
ยุโรปอเมริกา
พ่อครับ
เพราะสิ่งที่ต้องการอาจเป็นช่วงเวลาสั้นๆ Elite Holiday ดูแลกันและกัน โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า
ด้วยประสบการณ์ชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ผมเป็นคนพิถีพิถันและปราณีตที่จะเลือกสิ่งต่างๆให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน โดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อน กินไม่ใช่แค่อิ่ม เที่ยวไม่ใช่แค่ถึง ทุกสิ่งอยู่ที่การเลือก ผมเลือกมาตลอดชีวิต วันนี้ ผมเลือกที่จะเดินทางไปกับลีลาวดี ฮอลิเดย์
ลีลาที่เป็นตัวคุณ
สนับสนุนโดย ลีลาวดี ฮอลิเดย์ ลีลาที่เป็นตัวคุณ Elite Holiday ดูแลกันและกัน
ออกเดินทางต่อไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญ นั่นคือเจดีย์โปตาทาวครับ คุณผู้ชมครับเรายืนอยู่ด้านในเจดีย์ครับซึ่งเป็นหนึ่งในสองเจดีย์ในพม่าเท่านั้นที่เข้ามายืนได้คุณนิรุต
อืม
เจดีย์ที่นี่ชื่ออะไรครับต้นนะ
อ๋อเจดีย์มหาเจดีย์กาบาเอ
มหาเจดีย์กาบาเอนะครับ
ครับ
ที่นี่สวยมากๆมีแค่สองที่เท่านั้นในพม่าที่เดินเข้ามาได้และมีห้าประตูแปลกปกติมีแค่สี่ที่นี่มีห้าประตูด้านในมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือ
พุทธรูปเงินองค์เดียวที่หล่อด้วยเงินองค์เดียวที่ประเทศเมียนมานี่
เงิน แล้วก็ใหญ่ที่สุดฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ
เชิญนะเราต้องไปพาท่านผู้ชมดูรอบๆไปก่อนแล้วเข้าไปกราบกัน
เชิญครับ วนทางนี้
นะอย่างอย่างที่ได้เคยบอกไป ว่าพระพุทธรูปประจำวันเนี่ยจะเป็นปางเดียวกันหมดแต่ว่าแตกต่างที่รัศมี
ครับ
แล้วก็จะเขียนไว้ว่านี่คือพระประจำวันนี้ประจำวันนี้นี่ไงฮะอย่างที่
อ๋อครับ ครับครับ
พี่เอ๋ได้เรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวในเมียนมาที่หล่อด้วยเงินทั้งองค์นะครับ แล้วส่วนที่ประกอบนั่นก็จะเป็นทรงเครื่องจะมีทองมาประดับ
เชิญครับ คุณผู้ชมครับเรายังอยู่กลางกรุงย่างกุ้งฮะอยู่ที่ใต้เจดีย์สวยงามมากเจดีย์อะไรคุณวิรุธฮะ
โพดาทาวครับ
โพดาทาวครับมีเรื่องเล่า มากมายทีเดียวอีกเป็นหนึ่งเจดีย์ที่เรายังเข้าเดินเข้าไปชมด้านในได้หนึ่งในสองเจดีย์นะฮะโปทาทาวคำว่าโปแปลว่านายพลนะฮะทาทาวแปลว่าพัน กษัตริย์ที่นี่จัดนายพลพันคนมารอรับพราหมณ์ทั้งสองท่านแล้วก็มานำพระเกศามาประดิษฐานที่นี่เบื้องต้นก่อน
มารอรับ โบราณวัตถุต่างๆมากมายอยากให้เห็นแล้วครับ
เยอะแยะ ตามเราไปดูครับ
ไปดูครับ
เชิญครับ
นี่ฮะจะเริ่มต้นจากเอ่อเนี่ยพระพุทธรูปต่างๆ ทั้งทองคำสำริดเงินบางรูปที่เรามองไปเป็นสำริดเป็นทองเหลืองหรือเป็นเงินหรือเป็นสีดำๆลมควันไว้เนี่ย ข้างในอาจจะเป็นทองคำก็ได้ ทุกอย่างที่อยู่หลังตู้นี่เข้าไปหลังหลังประตูนี่เข้าไปในตู้กระจกนะ
เหรียญ
คือของจริงทั้งหมดอยากให้รู้
ทั้งนั้นเลยเหรียญนี่ก็
ที่เขาอนุรักษ์ไว้มากมายมหาศาล
อ๋อ
และสิ่งที่พลาดไม่ได้กับการมาพม่าในครั้งนี้ก็คือการได้มาขอพรเทพทันใจรวมไปถึงเทพกระซิบนั่นเองครับ ดินเนอร์ใจกลางกรุงย่างกุ้ง รับประทานอาหารในภัตตาคารชื่อดัง พร้อมชมการแสดงพื้นบ้านของชาวพม่ากันครับ และที่พลาดไม่ได้ก็คือพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศพม่าครับ
คุณผู้ชมครับเราอยู่หน้าเจดีย์ชเวดากอง
โอเคคนพม่าจะเรียกว่าชเวดากอง
ชเวดากองครับสีทองเหลืองอร่ามสวยงามมากสวยงามมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล
สองพันหกร้อยห้าสิบ ปีแล้ว
สองพันหกร้อย กว่าปีแล้วฮะตอนนี้เรากำลังยืนอยู่รอบๆคลื่นศรัทธาที่มาจากทั่วสารทิศ
ใช่
ไปเราไปเดินชมกันไหมฮะ
เชิญท่านผู้ชมไปกับเราดีกว่าครับ
ครับเชิญครับ
การมาประเทศพม่าในครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิต ประเพณีทางพุทธศาสนาของชาวพม่า ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่อยากให้คุณผู้ชมทุกท่านได้เดินทางมาสัมผัสความประทับใจด้วยตัวคุณเองครับ
เออจริงๆแล้วเนี่ยมาทริปนี้นะครับ search ตัวแรกเลยก็คือว่า search Image Holiday จากประสบการณ์ที่ผ่านมาจะสังเกตได้ว่าของ Image เนี่ย จะ take care ลูกค้าได้ดีกว่านะครับและเลือกสถานที่ไม่ว่าการบริการต่างๆที่พักเรื่องอาหารต่างๆจากประสบการณ์นะครับทำให้มั่นใจว่าแต่ละครั้งที่เราเดินทางผมก็เลือกสิ่งที่ดีให้กับครอบครัวผมนะครับ
มากับอีลิท
อีลิท
ก็คิดว่าอยากจะไปพม่าใช่ไหมคะก็เปิดดูหนังสือพิมพ์ search เน็ต search แล้วก็ดูโอเคโปรแกรมแบบอยากจะไปทางมันดาเลย์อะไรอย่างเงี้ย ก็ดูนู่นดูนี่เปรียบเทียบหลายๆอันว่าเอ๊ะอันไหนมันดูน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูนี่ก็เออแล้วประกอบกับระยะเวลาด้วย ช่วงระยะเวลาที่ว่าเออว่างตรงไปได้ก็เลยเลือกกัน
สำหรับผมนะให้สิบครับ
สิบค่ะ
ผมอยากไปอินเดียครับ
เอาให้ผมไปด้วยนะ
ผมไปด้วยคน
ลีลาวดี ดีค่ะประทับใจ ก็ กินก็ดีที่พักก็ดีแล้วทุกคนในทัวร์ทัวร์ทุกคนก็น่ารักหมด เที่ยวสนุกค่ะจริงๆแล้วไม่เคยมานะคะนี่เป็นครั้งแรก มันดีเกินกว่าที่คิดเอาไว้ดีเกินคาดนะคะขอให้รักษาคุณภาพอย่างนี้ไว้ให้ดีแล้วกันนะคะอย่าให้ต่ำกว่านี้เป็นใช้ได้ค่ะ
ขอขอบคุณผู้เรียงร้อยเรื่องราวจัดทำการเดินทางอย่างมีลีลา Elite Holiday ดูแลกันและกันลีลาวดี ฮอลิเดย์ลีลาที่เป็นตัวคุณ Image Holiday ประเทศไทยแล้วคุณจะรักเรา
สนใจการเดินทางอย่างมีลีลา ใส่ใจรังสรรค์ในทุกๆรายละเอียด สถานที่เดียวกัน รับรู้ รับสัมผัส แตกต่างเหนือระดับ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Elite Holiday ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า
สวัสดีนะ พบกับงานสีสันตะวันออก ตอนมาตะวันออกมาบอกรักกันน่ะ งานเนี้ยเขายกขบวนร้านค้า wedding แหล่งท่องเที่ยว และโรงแรมชั้นนำมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดๆไปเลยน่ะ และชมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมายเขาจัดเป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วนะ โดย Image Corporation น่ะ อย่าลืมนะ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มีนาคมนี้ ณ ถนนเลียบชายหาดพัทยา กับงานสีสันตะวันออก มาบอกรักกันนะ พี่ชาย